ข้าวอาหารกลางวันนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนนะคะหนองแจ้งใหญ่นะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดฟักทอง นะคะ เพิ่นมามอบให้โรงเรียนค่ะนะคะ วันจันทร์ก็สิมีอาหาร อ่าถ้าเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่ทานตะกร้านะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีขนมปังนะคะ อ่ามีส้มนะคะ มีส้มเขียวหวานนะคะ กับสิมีหลายเมนูนะคะ อ่าของหวานก็จะมีปีโป้นะคะปีโป้แล้วก็ขนมปังนะคะ อ่าจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พามามึงตะกร้านะคะ ว่ามีอย่างแน่ อ่า ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในการ ทานข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะจะมีแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในการ ทานข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พามามึงตะกร้านะคะ ว่ามีอย่างแน่ อ่าเป็นมามอบให้โรงเรียนนะคะ อ่าเป็นขนมนะคะบ่ได้เบิดอายุเด้อค่ะนะคะ ที่เป็นมามอบให้นะคะ อ่า จะมีแก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะ ขนมปังนะคะ นุ่มๆนะคะแซ่บค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศในการ ทานข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ดูแล โรงเรียนนะคะ ตะกร้านะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีขนมปังนะคะ มีส้มนะคะ มีส้มเขียวหวานนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะมาชมบรรยากาศนะคะ ในการทานว่าอร่อยนะคะ ส่วนดาราหน้ากล้อง นะคะ ดาราหน้ากล้องก็มีนะคะ มาตักให้คุณครูสาวๆนะคะ โรงเรียนหนองแจ้งใหญ่นะคะ มาตักให้ นักเรียนกะเลือกเอาเลยค่ะ ว่าจะกินอะไรนะคะ ผลไม้ก็มีส้มนะคะ ชม คลิปไปเรื่อยๆนะคะ จนจบคลิปขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เป็นแกงกะทินะคะ อร่อยยั่วๆนะคะ เด็กน้อยก็จะบอกจะมีแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะกับสิ่งนี้หลายเมนูนะคะ อ่าของหวานก็จะมีปีโป้นะคะปีโป้แล้วก็ขนมปังนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะตะกร้านะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีขนมปังนะคะ มีส้มนะคะ มีส้มเขียวหวานนะคะ พามามึงตะกร้านะคะว่ามีอย่างแน่ พามามึงตะกร้านะคะว่ามีอย่างแน่ อนุบาลทานแล้วนะคะอนุบาลทานแล้วก็จะเป็นไข่เจียว นะคะ ผู้ใดกินเผ็ดผู้ใดปหนึ่งสองสามผู้ใดกินเผ็ดผู้ใดก็จะเป็นตักให้เจียวให้นะคะนะคะชม คลิปไปเรื่อยๆนะคะจนจบคลิปขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะขอบคุณค่ะ นะคะเป็นแกงกะทินะคะ อร่อยยั่วๆนะคะ เด็กน้อยก็จะบอกจะมีแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ดูแล โรงเรียนนะคะ นะคะ มีแก้วมังกรนะคะมีปีโป้นะคะปีโป้ก็ใส่ทุกคนค่ะ คนละสองแน่สามแน่นะคะ พามามึงตะกร้านะคะว่ามีอย่างแน่ นะคะ มีแก้วมังกรนะคะมีปีโป้นะคะปีโป้ก็ใส่ทุกคนค่ะ คนละสองแน่สามแน่นะคะ ข้าวอาหารกลางวันนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนนะคะหนองแจ้งใหญ่นะคะ เมื่อนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดฟักทอง นะคะมาตักให้คุณครูสาวๆนะคะโรงเรียนหนองแจ้งใหญ่นะคะมาตักให้ นักเรียนก็เลือกเอาเลยค่ะว่าจะกินอะไรนะคะผลไม้ก็มีส้มก็มีแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรก็มี ประมาณนี้แหละค่ะข้าวอาหารกลางวันนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนนะคะหนองแจ้งใหญ่นะคะ เมื่อนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดฟักทอง นะคะมาตักให้คุณครูสาวๆนะคะโรงเรียนหนองแจ้งใหญ่นะคะมาตักให้ นักเรียนก็เลือกเอาเลยค่ะว่าจะกินอะไรนะคะผลไม้ก็มีส้ม สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศนะคะในการทาน พามามึงตะกร้านะคะว่ามีอย่างแน่ ว่าอร่อยนะคะ ส่วนดาราหน้ากล้อง นะคะดาราหน้ากล้องก็มีนะคะ ปรุงเองนะคะวันนี้ปรุงเอง นะคะเครื่องปรุงก็จะมีคือที่ลงคลิปไว้นะคะ ว่าอร่อยนะคะ ส่วนดาราหน้ากล้อง นะคะดาราหน้ากล้องก็มีนะคะ ว่าอร่อยนะคะ ส่วนดาราหน้ากล้อง นะคะดาราหน้ากล้องก็มีนะคะ พามามึงตะกานะคะว่ามีอย่างแน่ นะคะเป็นแกงกะทินะคะ อร่อยยั่วๆนะคะ เด็กน้อยก็จะบอกข้าวอาหารกลางวันนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนนะคะหนองแจ้งใหญ่นะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดฟักทอง นะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศในการ ทานข้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นกับซีนี้หลายเมนูนะคะ อ่าของหวานก็จะมีปีโป้นะคะปีโป้แล้วก็ขนมปังนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขนมปังนะคะ นุ่มๆนะคะแซ่บค่ะว่าอร่อยนะคะ ส่วนดาราหน้ากล้อง นะคะดาราหน้ากล้องก็มีนะคะ มาตักให้คุณครูสาวๆนะคะโรงเรียนหนองแจ้งใหญ่นะคะมาตักให้ นักเรียนกะเลือกเอาเลยค่ะว่าจะกินอะไรนะคะผลไม้ก็มีส้มนะคะชม คลิปไปเรื่อยๆนะคะจนจบคลิปขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะขอบคุณค่ะ นะคะชม คลิปไปเรื่อยๆนะคะจนจบคลิปขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ดูแล โรงเรียนนะคะ มาตักให้คุณครูสาวๆนะคะโรงเรียนหนองแจ้งใหญ่นะคะมาตักให้ นักเรียนกะเลือกเอาเลยค่ะว่าจะกินอะไรนะคะผลไม้ก็มีส้ม ขนมปังนะคะ นุ่มๆนะคะแซ่บค่ะข้าวอาหารกลางวันนะคะ ของนักเรียนโรงเรียนนะคะหนองแจ้งใหญ่นะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดฟักทอง นะคะ พามามึงตะกานะคะว่ามีอย่างแน่ นะคะ มีแก้วมังกรนะคะมีปีโป้นะคะปีโป้ก็ใส่ทุกคนค่ะ คนละสองแน่สามแน่นะคะ เพิ่นมามอบให้โรงเรียนค่ะนะคะ วันจันทร์ก็สิมีอาหาร อ่าถ้าเป็นเด็กน้อยนะคะที่ทาน ปรุงเองนะคะวันนี้ปรุงเอง นะคะเครื่องปรุงก็จะมีคือที่ลงคลิปไว้ละค่ะ ขนมปังนะคะ นุ่มๆนะคะแซ่บค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ดูแล โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทุกผู้ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะมาชมบรรยากาศนะคะในการทานจะมีแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรจะมี ประมาณนี้แหละค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะบรรยากาศในการ ทานข้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะมีขนมปังนะคะ มีส้มนะคะ มีส้มเขียวหวานนะคะ จะมีแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรจะมี ประมาณนี้แหละค่ะหน่อยนะคะถ้าผู้ใดกินเผ็ดได้ก็จะเป็นแกงฟักทองนะคะแกงเผ็ดฟักทอง นะคะ ก็มีคุณครูนะคะเผ็ดไม่ได้ก็จะเป็นไข่เจียวค่ะ ก็จะเป็นไข่เจียวนะคะตักไข่เจียวให้เด็กนัก